มาที่วันต่อไป ทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ทำนายตั้งแต่วันที่12กรกฎาคม จนถึงวันที่19กรกฎาคมระยะการทำนาย7วัน มาเริ่มที่ใบแรก ได้ไพ่7ไม้เท้า ได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้าได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่9ถ้วย ได้10ไม้เท้า9ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เดอะมูน การงานในช่วงนี้ มีแรงกดดัน แต่มีความรู้ความสามารถสามารถผลักดันออกไปได้ ใช้การสื่อสารการพูดคุยการเจรจาต่างๆงานต่างๆก็จะประสบความสำเร็จที่ดีเก่งในเรื่องการพูดจาอยู่แล้ว การงานช่วงนี้มาเต็มที่เลยได้10ไม้เท้าทำงานทั้งในบ้านนอกบ้านบางครั้งก็ขนงานกลับบ้านอีกต่างหาก การเงินยังไม่ขึ้นเด่นชัด ส่วนใหญ่จะทำงานไปก่อนเงินมาทีหลัง ทำงานก่อนเงินมาทีหลัง ส่วนเรื่องความรัก คนโสดช่วงนี้จะเป็น อยู่ในช่วงช่างเลือกมีความรักให้เลือกเยอะแยะไปหมดสำหรับคนโสด ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ระวังเรื่องรักซ้อนแถมมีปัญหาเรื่องคู่ เรื่องความ ไม่เข้าใจกันความคิดเห็นไม่ตรงกันบางครั้งก็แยกกันอยู่ สำหรับดวงที่อยู่ในด้านที่มีคู่ ในช่วงนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะ ความคิดต่างๆไม่ค่อยนั่น ส่วนเรื่องการลงทุนให้ระวังนะครับเรื่องการลงทุน ให้ระวังเรื่องการทรยศหักหลังนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการลงทุน ถ้าผู้ที่ทำงานประจำยังโอเคอยู่ยังพอไปได้ ยังพยายามประคับประคองไปได้ มีปัญหาเรื่องการลงทุนนั่นเอง ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันก็คือเลข7เลข0เลข10เลข1กับเลข0เลข9แล้วก็เลข10เลข18เลข1กับเลข8อันนี้เลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธ กลางวันโอเคครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้ขอบคุณครับ